ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายนครับผม เสร็จแล้วนะครับ ตามที่ท่านขอมาครับผม เป็นแรมโบ้ครับ เป็นเหล็กแหนบ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน ความยาวอยู่ที่ 13 นิ้วนะครับ ความยาว 13 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.7 ครับผม ดูนะครับ ดูสันครับผม สันที่ 7 มิลนะครับ ดูด้ามครับ เป็นไม้พยุงครับ ไม้ยูงทองครับผม ความยาวของด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ เกือบ 6 นิ้วนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ดูนะครับ เล่มนี้เป็นงานสั่งนะครับ เป็นของเฮียโชติครับผม เป็นเฮียโชติ เฮียโชติโรงกลึงอยู่พิจิตรนะครับ เป็นงานสั่งครับ เล่มนี้เป็นแรมโบ้รวมฝัก เป็นไม้พยุงทั้งด้ามและฝักนะครับ เล่มที่ 1 ครับ ตัวนี้เล่มที่ 2 ครับผม เป็นมีดแคมป์ เป็นมีดแคมป์ความยาว 13 นิ้วนะครับ ความยาว 13 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.6 ครับผม ดูสันนะครับ สันที่ 7 มิล เป็นมีดสายลุย มีดใช้งานหนักครับผม ดูด้ามครับ เป็นไม้พยุงครับผม ไม้พยุงแบบดำแดง ความยาวของด้ามเล่มนี้อยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมัน เป็นงานสั่งของเฮียโชติโรงกลึง อยู่ที่พิจิตรเหมือนกันนะครับ ท่านเอาสองเล่มครับผม จะจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นซอง เป็นท่อ PVC ครับผม แต่แรมโบ้เป็นฝักไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับผม จัดส่งให้วันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ